เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเตะกูกูต้องเข้าใหม่นะเนี่ย
มันเริ่มพร้อมกัน
พูดจาไม่เข้าหูต้องออกจากห้องนี้ไป นี่ โหไอ้ก๊อฟยังไม่มาถึงเลยวะ
เดี๋ยว
คนที่คุยว่าเล่นกอล์ฟเก่งอะ
เขาไม่ได้วัดว่าใครเร็วกว่ากันเขาวัดว่าใครเล่นน้อยกว่ากัน
ลงแล้ว ลงแล้ว
ไอ้พวก
เฮ้ยขี้โกง
เออ
ผมงงจังเลยนะครับ กูก็อยู่ที่เดิมอยู่ดี <laughs> ไม่ได้ช่วยกูดีขึ้นเลยเฮ้ยโอ้โห
So big.
เอ้า
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยชนไอ้พล
ตัวเบอร์เอก
สี่ทีไม่ไป
hole in one hole in one ลงไปเมื่อกี้ลงไปแล้วไม่ใช่เหรอขึ้นมาไหม
มันตีข้ามไปเลยเว้ย
โต โอ้โห
กระเด็นข้ามกระเด็นข้ามหลุมอ่ะสองรอบอ่ะ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
กี่แดงมาเนี่ย
เป็นอย่างนี้นี่เอง
โอ้โห ติดแล้วเอ้ยกูสี่คะแนนเลยวะ
คิดว่ามันจะพุ่งไปลงหลุมเลยได้ปะ
อืมได้ไม่ได้กูลงแล้ว
แบบไม่เก็บ item
โอ้ไม่ได้วะ
เฮ้ย hole in one
อะไรวะทำไมใครชนกูเนี่ยเอ้ยเฮียพี่นนท์ชนได้ เอ้าเฮียเบียด
เย้
ลงแล้วครับ
เบียดคนอื่นลง
hole in ten
เลยเว้ยเกม
มันเหมือนไม้ที่เอาไว้ทำเคฟเลยวะไอ้ตรงเนี้ย
นะ
เฮ้ยกูกดผิดปุ่มใช่ไหม เฮ้ยแต่เกือบถึงนะเนี่ย
โอ้ยเฮียกู
สับสนกันหน่อย
เมื่อกี้กูใช้ไม่เป็นอ่ะเมื่อกี้กูพลาด
เฮ้ย เกือบไปแล้วไอ้เกิลใช้ item ตอนกูลงหลุมรอดไป
นี่เมื่อกี้กูใช้กูกูใช้ teleport ไม่เป็นนะถ้าใช้เป็นนะก็เรียบร้อย
Boom,
อุ้ย
bam,
ตามกันมาติดๆโอ้
bop.
อ๋อโอ้ยโดน
ย
skill
เฮ้ยเหลือแชมป์กอล์ฟไม่ลงคนเดียว
Bada bop, boom,
แชมป์กอล์ฟ
pow.
หมดแต่ดูแคดดี้
เออ ไม่ตีหรอกกอล์ฟกูบอกแล้วไอ้หื่นเนี่ย
มันคืออะไรวะไอ้สับสับทางเนี่ย โอ้โหโอ้โห
โอ้โหเหี้ย
ไอ้เหี้ยงง
อัดอัดอัดตับทางหมดสามทีไอ้เหี้ยเอ้ย
งง กูงงไปกันใหญ่แล้วไอ้เหี้ยกูงงไปเลย
ไอ้เหี้ยโคตรยากเลย
กูคนงงเลยเมื่อกี้
แม่งเอ้ยกูทะลุกำแพงเลย
เฮ้ย ทำไมตัวมันลอยอ่ะ
เกมมิตรภาพ เกมมิตรภาพ
โอ้โหก็จะล่น
กูจะเลิกคอมพิวนั้นด้วยเกมอีก
เฮ้ยใส่ลุงนี่อะไรวะ
เฮ้ยแรงไปแรงโอ้ย
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยเกือบลงอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโคตรแรง
อุ้ยกูลงเลยว่ะ
ลงเลยอ่ะ
โคตรแรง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 
คือ
ลง
เหลือแบงค์คนเดียวแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ไอ้พลมัน
ขึ้นขึ้นมาบวกขึ้นมาบวกห้าเลยว่ะใครวะสีแดง
ติด กูติด curse จากไอ้พลวะ
สีแดงใครวะ
เอาเอาแหลกแหลก
พี่นนท์ไง
ไอ้ยี่บวกห้าเลยอ่ะจากเมื่อกี้บวกหนึ่งบวกสองอ่ะ
ไปละ hole in one ครับ
โอ้แบงค์เขา
โอ้โห
แบงค์เท่าไหร่ดูแบงค์ติดลบศูนย์แล้ว
ตีเกินมาสองครั้งเองถือว่าเฟี้ยวอยู่ เหี้ยอัดไปตัดเกมทำลายมิตรภาพไปเหี้ย
เฮ้อ เฮ้อ ไปละไปละเฮ้ยพลที่สัตว์แต่ตอนหน้ากูเลยเหี้ย
ห่าเลย อะไรวะใครชนกูเนี่ยโอ้ยชน
กูไม่ได้ทันมองเลย แต่ก็ลงคนแรกว่ะ
กูกู
กูโดนลมอ่ะกูโดนลมอ่ะ
ไม่ต้องเล่น
โอ้ยลมพัดแรงว่ะสงสัยพายุเข้าช่วงนี้
โอ๊ย
พาตัวเองตกคืออะไรวะ
<laughs>
เฮ้ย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 
เฮ้ย
อย่า
อะไรเนี่ย พายุไต้ฝุ่น
เกมทำลายเกมทำลายมิตรภาพของจริง
ไม่รู้เลยสภาพ
แบงค์ชนะ
เอ้ย
โอ้ยชนะอีกแล้วชนะอีกแล้ว
โอ้รอบนี้มีชนะคนเดียวอ่ะใครวะ
โอ้แบงค์แบงค์ชนะ
ชนะอีกแล้วครับ
แบงค์ตีกอล์ฟเก่งไวเกินอุ้ยไอคนตีกอล์ฟเก่งที่โลอ่ะ
เฮ้ย
ของจริงไหมครับอยากเจอของจริงไหมครับ
โอ้ยโอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
โอเค
โอ้โห เท่ากันหมดเลยว่ะ
จบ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 
เหนือพี่พงษ์
จบ เหลือพล
เหลือคิด
เน็ตมันซิ่งก็อย่างนี้นะครับ
โอ้ยโอ้ย super jump โอ้
อุ้ยกู
ใครโฮยมันอ่ะ
กูกูโฮอินวัน
เฮ้ยโอ้โห info อะ
โอ้ยโรยโฮอินวัน
ปุดปุดปุดเย้
กูเน้นกูเน้นเก็บ item ก่อน <laughs>
พายุพายุ
กูเน้นเก็บ item ก่อนเดี๋ยวกูค่อยเล่นกันอีก
เออ
เฮ้ยลมแรงว่ะไต้ฝุ่นอีกละ
ไต้ฝุ่นพัดอยู่คนเดียวเนี่ย
พัดตัวเองเนี่ย
ไต้ฝุ่น
ไต้ฝุ่นหมดแล้วไต้ฝุ่นหมดแล้ว
ถ้ากูเล่นอยู่ตรงนี้นานๆจะเป็นไง
เก็บ item แล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูกูว่าพี่นนท์แม่งถึงสิบแล้วอ่ะ
ลบร้อยพี่นนท์เลย
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
นี่
เฮ้ยงงงวยอีกแล้ว
เฮ้ยพายุ
เฮ้ยพายุ
ลงหลุมดีกว่าลงหลุมดีกว่าเฮ้ย
เออคือจบ
โหลมแรงว่ะ
ทีเดียวลง
หลบพายุหลบภัย
พายุพายุ
โดนพายุซัดเลยเนี่ย
เฮ้ยกดโดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะอ๋อไอ้ด่านนี้เหรอ
เฮ้ยเลยไปไกลเลย
เออเฮ้ยโอ้โหอีกแล้ว
เฮ้ยลงเลยว่ะ
อีกแล้ว
เดดป่า
โคตรแย่
เอ้าไอ้สัตว์เอ้ย teleport ยังไม่ลงไอ้เหี้ยทุเรศ
เอ้ยทำไมลูกศรเป็นอย่างงี้วะอ๋อลมลมบางเออ
ลงละลงละ
โอ้ยอันนี้ลมแรงว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันแน่
ง่วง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 
แน่ กูจะลงยังไงดี เฮ้ยโอ้กูมีผีนี่หว่าทำไมกูไม่ใช้เนี่ย โอ้โหย
โอ้ อูจา ใครทำอะไร
โอ้ยเก็บไม่ได้เก็บไม่โดน
สีเหลืองใครวะ
เหลือไอ้เกิลไอ้เกิลเนี่ย
<laughs> จ่อจ่อหน้าเลย เฮ้ย
เฮ้ย
เย้
เฉยเลย
มีคนชนะสองคนเลยเหรอ
เป็นวันอะ เฮ้ย ไปเลย โอ้โอ้ นี่แหละ
เอ้ากูสีแดงเหรอไอ้เหี้ยกูคิดว่ากูสีเหลือง
เอ้ากูกด กูสีเหลือง โอ้ยขโมย
โอ้ใครใคร steal กูว่า แย่ว่ะ
ขโมยใจสลายมา
อืม แบงค์ขโมยกูไปอ่ะแบงค์
อะไรครับอะไร มาแล้ว โอเคหกอินวัน
เหลือใครเหลือเหลือแบงค์อะ
มาหมดแล้ว เฮ้ยสลับทิศสกิดใจ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองวะ
<laughs>
เฮ้ยไซโคลน ใช่ไงวะ
โอ้โห
โอ้ยพี่นนท์
steal บวกเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเละเทะไอ้สัตว์แบบเละเทะ
เฮีย ลมแรงจังวะ โอ้ยลมแรงใช่ไหม
ทำแรงมาแล้ว
ไอ้เหี้ย steal บวกอะไรวะเนี่ย้
โอ โอ้
อัดกันมั่วเลย
โอ้ยยังไม่ลงครับ
อัดกันมั่วซั่วเลยโอ้ยมี
โอ
skill ตกตกทับกันอีก
้ย
เฮ้ย ไม่เอ้ยอ๋อ
โอ
teleport มีคนมี
้
teleport ว่ะ โอ้ พี่นนท์ พี่นนท์อยู่ไหนวะ
หมา
ลงแล้วไอ้เฮีย
พี่นนท์ยังไม่ลงแต่อัด skill ทุกอย่างที่มีไปแล้ว
อืม เน้นใช้ skill
เขาไม่เน้นเล่นเขาเน้นสนุก
เขาเน้นว่าใครเขาเน้นว่าใครแต้มเยอะเว้ย
ได้แล้วสลับทิศสกิดใจ
โอ้ยกูโดนเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห
สลับทิศสกิดใจ
ไอ้เหี้ยสลับทิศเมื่อกี้คืออะไรทำไมกูพุ่งวะพุ่งอย่างแรงเลยอ่ะ
เฮ้ยอ้อ อ้อ เอ้าเอ้าลงเฉย แก๊สใจแอนนี่อะไรวะ ใส่เกิลดีกว่า
มีพายุพายุ
เอ้า
ไม่ทันแล้ว
แต่พี่นนท์คนเดียวละ
ใส่พี่นนท์ใส่พี่นนท์
อ๋อที่มันพุ่งมันจะพุ่งเร็วกว่าปกติปะที่แบบเบาๆก็พุ่งแล้ว
อ๋อ
<laughs> เด้งเด้ง
เด้ง
แล้วเมื่อกี้ใครอ่ะที่แบบ
เล่นเป็นพินบอลเลยเชีย
ใครแม่งใส่ไม่รู้ตอนแรกกูได้ปุ๊บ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 แล้วพุ่งหล่นนอกแบบไปเลย
เหมือนตีพินบอล เอายังเออ
ใครอ่ะ
ปุ่ม
เอ้ยโอ้โหโดนแย่ง
ลุก อันนี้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 เออ
เยเค
โอ้ยเกือบเกือบ
มันไม่นิ่งอ่ะ มันไม่นิ่งอ่ะ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
เออสองทีลง
ด้วยฝรั่งเอฟเฟกต์
มันไม่นิ่งอ่ะ เฮ้ย ลงละ พลอยู่อีกเนี่ย อุ้ยโห
เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> ลูกเบลเลอร์เลย
เหี้ยเอ้ยอย่างเหี้ยเลยใครใส่มาวะ
<laughs> พลไงพล
ลง
<laughs>
ลงหลุมแล้วกดได้นี่ เอ้าทำไมกูยังอันนี้มันมุม top วะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่รู้ว่า
ไม่เล่นได้เลย
เปลี่ยนมุมกล้องดิ
เหมือนเกมกูบั๊กอะมันเป็นมุมมุมกล้องมุม top อะแล้วกูก็กระเด็นหลุด map ไปแล้วอะ
<laughs>
เหี้ยอะไรอะ
ลูกโคตรใหญ่เลย
ใครเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยทำไมกูเป็นมุม top อยู่คนเดียวอะ
เปลี่ยนมุมกล้องดิ
ไงวะ
รูปกล้องซ้ายบนน่ะ
หรอ
เหลือใครอะเหลือเกินอ่ะ
เออ
ไหนอะ
กลับมาที่เดิม
กลับมาอีกแล้ว
อ่า
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเกิน
เออ
คุย ไอ้เหี้ยกูปล่อยมาพอดี
<laughs>
เดี๋ยวกู
กูปล่อยมา
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
ขึ้น หลุมอยู่ฝั่งนี้เว้ย
คือปล่อยมาพอดีเลยเมื่อกี้
<laughs> เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยเสียสัตว์เลยเหี้ย
ผลชนะได้ไงวะ
ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนได้แต้ม
เมื่อกี้หลุดสุดท้ายอ่ะ
ช่วยวีสุดท้าย